끼끼 귀요미 끼끼 귀요미. 초코머핀 한 조.
วันนี้แล้วพวกเราก็จะมาสัมภาษณ์เพื่อนๆห้องสี่ทับสี่กันนะ
สี่ทับสี่
ก็คือแบบว่าอะไรอะ
อะไร
ขอสัมภาษณ์เอ่อผู้ชายที่ฮอตที่สุดในห้องในตอนนี้ค่ะ
มาตามพวกเรามาเลย
สวัสดีค่ะ
ครับ
เอ่อผู้ชาย เอ้ยไม่ใช่สิผู้หญิงสิผู้หญิงในอุดมคติของคุณเป็นยังไงคะ
ผู้ชาย
ผู้หญิงในอุดมคติเหรอครับ ก็เป็นคนที่ตัวเล็กกว่าเรา นิสัยดี friendly
ยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ก็แบบ เออ
แบบแบบแบบแคทได้ปะ
<laughs> ก็ได้นะครับผม เป็นคนที่ตั้งใจเรียนแบบเนี้ยครับ
อ๋อเรา
ครับผม
แล้วน้องอานี่คือใครครับ
ผู้หญิง เอ่ม
ก็เขาเป็นคนที่ไม่เคยสนใจผมเลยครับผม
โอ้ยเรื่องของเราผู้หญิงแบบไหนที่แบบคุณเฉยเฉยอะใส่อะ
เฉยๆอาศัยเหรอครับ ก็คงเป็นผู้หญิงที่แบบ เห็นเห็นแก่ตัว ค่อนข้างจะ seldom นิดหน่อยอะครับ
ค่ะนั้นขอขอบคุณค่ะ
selfish
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออุ้มค่ะ
ขอสัมภาษณ์อะไรหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ผู้ชายในอุดมคติของคุณเป็นยังไงคะ
เอ่อชอบผู้ชายตลกค่ะ
เอ่อต้องแบบเป็นคุณชายบ้านรวยมีรถโกโก้ขับไหมคะ
ไม่จำเป็นนะคะ
อ๋อ แล้วผู้ชายแบบไหนที่คุณเฉยๆอะใส่คะ
เอ่อหล่อและหยิ่งอะค่ะ
อ๋อ คนนี้เขาไม่ชอบคนหล่อค่ะแล้วไม่ชอบคนหญิงเลยค่ะ แปลกนะคนอื่นเขาชอบคนหล่ออีนี่ไม่ชอบค่ะงั้นขอบคุณค่ะ
เอาไปค่ะ
ต่อไปเราจะไปสัมภาษณ์พี่แจ็คค่ะ
คนที่สองนะคะไอ้ยสามค่ะ
ได้ยินไหมว่าอะไร
สวัสดีค่ะ พี่แจ็ค ผู้หญิงในอุดมคติของพี่แจ็คเป็นไงคะ
เอิ่ม ก็นะ
ไม่ ฮะ ผู้หญิงก็นะ
ใช่
ไม่มีค่ะ ยังไงอะ
มีอะมีอะ เอาแจมแจมมา
แจมแจมแล้วผู้หญิงที่แบบเฉยเฉยอะใส่อะเป็นไงอะ
เออยังไงดีวะเต้
ผู้หญิงนมเล็กเปล่า
โอ้ยนี่ก็ไม่ใช่สเปคไงอย่างเงี้ย
อ๋อชอบใหญ่ๆว่างั้น
บึ้มบึ้ม
อีบึมบึมพี่แจ็คบอกบึมบึม นั้นขอบคุณค่ะ
มันเสียงไม่ค่อยดัง
เอ่อ คนต่อไป ใคร เต็มเต็ม สวัสดีค่ะ เอ่อ ขอสัมภาษณ์อะไรหน่อยได้ไหมคะ ขอสัมภาษณ์อะไรหน่อย ผู้ชายในอุดมคติของเต็มเป็นไงอะ ไม่รู้แล้วแต่ได้หมดอ่ะ อ๋อได้หมดแล้วผู้ชายที่แบบเต็มไม่ชอบแบบเฉยๆอะใส่เงี้ยเป็นไงอะ ชอบแกล้งนิสัยไม่ดี โอ้ยชอบผู้ชายนิสัยไม่ดีเอ้ยไม่ ไม่ชอบผู้ชายนิสัยไม่ดี แล้ว ปูนิ่มไม่ได้ ปูจอง ไม่เอา ผู้ชายในอุดมคติของปูนิ่มเป็นไง
ไม่รู้อะยังไงก็ได้
ไม่มีมั้ง ก็นะ ไม่เป็นไรเขาให้ความร่วมมือไม่เป็นไร เจ๊หมิว ผู้ชายในอุดมคติของเจ๊หมิวเป็นไงอ่ะ
ก็ต้องหล่อ perfect บ้านรวยแบบหล่อแบบเท่อะเดินแล้วด้วยแล้วแบบภูมิใจอะไรอย่างงี้
เออแล้วผู้ชายที่แบบเฉยๆอะใส่อะทำไงดีอะ
ก็อ้วนๆดำๆเตี้ยๆค่ะ
เขาไม่ชอบของสั้นละแก
เอ้ย
เอองั้นวันนี้การสัมภาษณ์ในห้องสี่ทับสี่ก็นะ พอสมควรแล้ว บ๊ายบาย